เฮ้ย
เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูนิดเดียวนะโอ้โหจะเป็นลม
พี่คะตื่นมาหนูก็เจองานเลย
เอ้ยไป ไหน
นั่งเขียนโพยอยู่
โอ้โห
PENN SQUARON ตัวใหม่ เจ๋งโคตรดีไซน์อย่างเท่ นี่ในราคา
ตืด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 
เติร์ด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 ติด
พอปิดไว้ก่อน
เติร์ดเติร์ดเติร์ดติดนะคะ นี่สวยไหมเนี่ย6ลูกปืนสแตนเลสบวก1นะจ๊ะตัวใหม่ของ PENN นะคะสีดำทอง knob นะ knob เป็น knob โฟม EVA
น็อป EVA แต่งเรียบร้อย
ก็ดีนะเบาดีเนาะสำหรับบางคนที่ บางคนถามว่าอยากได้รอก PENN ตะนะแต่ราคามัน กระโดดนะมันกระโดด PENN เขาก็เลยออกตัว Squaron มาให้นะคะคือ จัดหนักให้แต่ในราคาย่อมเยานะในราคาย่อมเยาหนูว่าดีไซน์สวยเลยแหละ ดำทองเรียบหรู knob แต่ง มีมาให้เลือกทั้งหมดนะคะมีมาทั้งหมด4เบอร์นะคะมีมาทั้งหมด4เบอร์เบอร์ 3,000 4,000 5,000 6,000 ที่ถืออยู่นี่เบอร์ 6,000 นะคะ ขนาดก็จะเล็กกว่า PENN Pursuit หน่อยนะลูกค้าที่ถามมาว่าบางที PENN Pursuit อ่ะ คือมันไปทางสายเบรกโหด HT 100แต่อยากได้ soft ลงมานิดนึงราคาก็ soft ลงมาด้วยได้ไหมหนูว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะในราคาตามนี้ละกัน
ไป
นี่เห็นรอกด้วย
นี
ซูมเลย่ซูมเลย
คุ้ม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 
เสียงดูด ตืด
ฟึบ
มี
อ้าว
ไม่เยอะหรอกค่ะพี่เบอร์หนึ่งก็เท่านี้ไปจนถึงหน้าบ้าน มีไม่เยอะหนูบอกเลย ไม่น่าจะอยู่กันนานไม่น่าจะอยู่กันเกิน จะบอกกี่วันดีอ่ะ นี่เบอร์ 6,000 นะคะให้ดูใกล้ๆ
เพราะว่าอันเนี้ยครับมันเป็นล็อตตัดมานะครับผมขอตัดเข้ามาจากทางฝั่งมาเลเซียก็ได้เท่านี้หมดนี่แล้วก็คงไม่มีแล้วล่ะ ก็จัดให้ลูกค้าร้านหทัยนะครับราคาพิเศษกันไปเลย
หนูก็ตัด มาให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งเลยแล้วกันย้ายมาไว้ใกล้ๆหน่อยจะได้เห็นกันชัดๆจริงๆอ่ะ ไม่คิดว่าจะได้ของปีนี้ด้วยซ้ำนะบอกเลยหนูไม่คิดว่าหนูจะได้ของปีนี้เพราะว่าปีนี้ค่อนข้างเป็นปีที่หาของได้ยากมากแล้วเราก็พยายามตามให้ลูกค้านะคะคือ
หาของยาก
ช่วงโควิดอะเนาะราคาประมาณนี้ก็ยังจับต้องได้นะคะสำหรับลูกค้าที่มองหา รอกเพนเบรกคาร์บอนนะคะเบรกคาร์บอนนี่น้อยกว่า HT 100หน่อยนึงแต่ราคาก็ถูกกัน500ก็โอเคอยู่นะ
แต่ว่าเบรกมันจะ smooth ขึ้นครับเบรกคาร์บอน
smooth ขึ้น ก็ถือว่าออกนิดหน่อยนะคะไม่ใช่ว่ามันไม่ออกเลย นิดนึง
โอ้แต่แค่นี้ก็อยู่แล้วล่ะ
อุ้ยแต่แค่นี้ก็อยู่แล้วเดี๋ยวดูภายในก่อน เราดูหลักๆก็เอาหลักๆก่อนเลยแล้วกันนะเพราะหนูว่า body อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือ Pursuit แหละแต่ว่าเขาคงเปลี่ยนเรื่อง spool นะคะ spool เบาขึ้น knob เป็น knob แบบนี้นะคะแล้วก็ขา
น็อตจิกให้เลย
ตรงเนี้ยหนูว่ารุ่นนี้เขาน่าจะออกแบบมาให้รองรับแนว jigging หรือว่าแนวปลาเขื่อนแนวสวาย ตัวเขาจะเล็กกว่าเบอร์ 6,000 ของ PENN Pursuit นะถ้าใครไปดู PENN Pursuit เนี่ยจะเทียบได้เลยว่าเบอร์ 6,000 PENN Pursuit มันจะอ้วนกว่านี้ใหญ่กว่านี้นั่นแหละเขาไปทางสายปลาบึก แต่ลงทะเลใหญ่แต่เนี่ยหนูว่ามันน่าจะไปทางสายใส่คู่กับคัน9ฟุต10ฟุต
งานชายฝั่ง
งานชายฝั่งงานสวายเนี่ยใส่เบอร์
เน้นหวดไกลๆ
6,000 5,000 ได้เลยนะคะอ่ะมาไล่ดูหน่อย ก็จับตัวจริงกัน พร้อมกันวันนี้แหละ <laughs> มาดู
นี่คือเพิ่งมาเลยนะเนี่ยครับแกะกล่องกันเลย
นี่เพิ่งมานี่เสียงเป็นแบบนี้นะคะ แกนก็โอเคนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ รับได้อยู่ในราคานี้นะคะของเพน ในราคาตัวเบอร์ 3,000 นี่ 1,790 หนูว่าก็เอาง่ายๆแหละว่าเขาเอารอกแบรนด์มาแข่งกับรอกไม่มีแบรนด์ นะคะรอกไม่มีแบรนด์ก็ ถ้าสเปคประมาณนี้6ลูกปืนสแตนเลสนะของ ประเด็นคือ6ลูกปืนสแตนเลสบวก1และเป็นลูกปืนสแตนเลสของแท้อันนี้คือประเด็นนะคะประเด็นก็คือตรงนี้นะคะไม่ใช่15บวก7 16บวก1อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ6ลูกปืนสแตนเลสของแท้นะคะ knob แต่ง เบรกคาร์บอนตัวใหม่นะคะเบอร์ 3,000 นะคะน้ำหนักอยู่ที่380 กรัมก็ใกล้ๆกันแหละ พอๆกับ Pursuit แหละแต่ว่าตัวมันเล็กกว่า
สลิมขึ้นครับ
slim กว่าหนูบอกเลยว่ามันเหมือนรอกเป็นโมที่เขาทำมาให้มัน slim กว่านะคะ safe หน่อยนะ ส่วนนี้ก็เป็นเบอร์ 4,000 4,000 นี่ถ้าใส่คัน jigging 2 สีนี่คงสวยหล่อ
เอาไป cast ได้เลยนะครับตัวนี้
cast อินซีนะส่วนตัวนี้ก็เบอร์
ใส่กับ13แล้วกัน
13นะหรือว่าคันตกปลาชะโด พวกตกปลาชะโด weight 7 ฟุต 7 ฟุต 6 ต่อคนเนี่ยเบอร์ 3,000 แต่ถ้าเกิดไปทางสาย cast ใหญ่ๆหน่อยนะคะใส่คัน jig weight 24 หนูแนะนำให้เล่นเบอร์ 4,000 นะคะ Squall เบอร์ 4,000 เรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะชื่อมันอ่าน
ชื่อมันอ่านยากไปหน่อยนะ
สควอดอน
สคอดอน
เอาอย่างนี้หนูเรียกว่า PENN Squall สปิน PENN Squall แล้วกันเนาะ
มันจะได้สะกดง่ายหน่อย
จริงๆอ่ะไม่ได้จะตั้งชื่ออะไรเองหรอกมันสะกดยากอะพี่นะ ขาเป็นแบบเดือยนะคะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นแบบน็อตนะคะไม่ใช่เป็นแบบ PENN Pursuit ก็ต่างกันอยู่นะถ้าถามหนูว่าตัวเนี้ยเขาคงตั้งใจทำมาให้แบบเป็นราคา safe ลงมาหน่อยเขาก็อาจจะลดนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าถามหนูว่าถ้าเทียบราคาเบอร์ 4,000 1,890 กับ ไดว่าในราคาเท่ากัน แต่ว่าเบรกมันน้อยกว่านี้นะ ตัวนี้เบรกเยอะกว่านะคะ แล้วก็ได้ knob แต่งด้วย หนูว่ามันก็ตอบโจทย์ขึ้นมาอีก step นึงแหละ เพราะว่าจะเจอลูกค้าถามมาเยอะว่าพี่ผมอยากได้รอก PENN น่ะ แต่เอาเป็นสายหน้าดินน่ะ มีไหม
อืม
เขาไม่ค่อยมี เนี่ยเขาออกรุ่นนี้มาเพื่อรองรับ งานนี้โดยเฉพาะนะคะ เนี่ยเบอร์ 4,000 นะ ลูกค้าก็จะโทรทั้งวัน ก็จะหนวกหูหน่อยนะคะพี่ ข้างบนก็รับมือถือกันอยู่ 4 เครื่องมันไม่ทันจริงๆนะคะแบบไลน์แอดนี่เบอร์ 4,000 นะ ส่วนเรื่องสเปค จุสายอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูไปลงไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วกันนะคะ ตัวนี้เบอร์ 4,000 น้ำหนักอยู่ 410 กรัมนะคะ ก็ไม่ได้หนักอะไร ประมาณ 4 ขีด ถ้าใครไม่แน่ใจก็เอาตะกั่วไปชั่งกิโลดูนะคะ ตะกั่วไปชั่งกิโลดูประมาณ 4 ขีด ส่วนพระเอกของเรานะคะ เบอร์ 5,000 กับ 6,000 หนูว่าก็คงไม่พ้นสายเขื่อนนะคะ สายเขื่อนตีเหยื่อชายฝั่ง ใส่คัน spinning 8 9 10 แต่แนะนำให้ใส่ถ้าแบบเบอร์ 5,000 เนี่ยแนะนำให้ใส่ 8 กับ 9 นะ มันจะสวยกว่า body ก็โอเค น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ตัวเบอร์ 5,000 นี่น้ำหนักอยู่ 530 กรัมนะคะ มาดูเบรกหน่อยเบรกเป็นคาร์บอนไม่ใช่ HT 100นะคะ ก็จะเล็กกว่านิดนึง เล็กกว่า PENN Pursuit แหละ เพราะว่าราคาเขาก็ต่างกันเยอะอยู่นะ ตัวเบอร์ 5,000 อยู่ 1,990 เอง
ฮะต่างกัน500เลยนะ
ต่างกัน 500 เพราะฉะนั้นก็สามารถตอบ
600 ด้วยนะ
ได้เลยว่าพี่ครับผมจะเลือกตัวไหนดี อันเนี้ยหนูให้สำหรับลูกค้าที่คิดว่าเพิ่งเริ่มต้น อยากจะได้ชุด งานหน้าดิน แล้วอยากจะได้รอกที่มีแบรนด์ มีคุณภาพ ราคาจับต้องได้แถมประกันด้วยนะคะ หนูก็แนะนำให้เล่น PENN Squall ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าดึงขึ้นมาตอนแรกตกใจ คิดว่าแบบ เฮ้ยไหนบอกว่าส่งตัวไม่ถึงไอ้นี่มาไหนบอกจัดโปรให้หนูไง
โอ้โห
แต่ดูดีไซน์แล้วหนูคิดว่าเขาให้ขายเท่ากับ PENN Pursuit 2,600 2,700 อะไรเงี้ย
ตอนแรกนึกว่าจะให้มาขายแทน PENN Pursuit นะเนี่ย
ใช่เพราะเขาบอกว่ามันเป็นตัวใหม่ แต่คงราคาล็อตนี้ล็อตเดียวแหละล็อตหน้าน่าจะขึ้นอีกตัวละประมาณ 300 คืออันนี้มันเป็นราคาโปรโมชั่นล็อตแรกนะคะ body ก็สวยงามนะคะ แขนสวยงาม balance เหมือนเดิมไม่แกว่งนะคะ ก็ตัวนี้หนูว่าเทียบเท่ากับ BG 15 ประมาณ 10 ประมาณ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษที ตัวเนี้ย เทียบเท่ากับ 20 ตัวเนี้ยเทียบเท่ากับ 30 นะคะ พูดเยอะก็จะงงนิดนึงเนี่ยโทรศัพท์ก็จะดังทั้งวันเนี่ยไล่กันง่ายๆเลยนะคะ 13 15 20 30 ถ้าใครมี
อ่า
BG อยู่เทียบกับ BG ตัวเก่าที่เรามีได้เลย ขนาดมันใกล้เคียงกัน
โหแล้วมันดำทองด้วยนะเนี่ยใครตามหา
ดำทอง
BG อยู่นี่ลืมไปเลยแล้วกันนะครับ
ลืมไปได้เลยนะคะ ลืมไปได้เลย อันนี้เบอร์ 6,000 นะคะ เบอร์ 6,000 น้ำหนักอยู่ 560 กรัมนะคะ ก็หนักกว่าตัวนี้ 30 กรัม 5,000 อยู่ 530 6,000 560 นะคะ นี่ หนูชอบสีเขามากเลย สีเขาไอ้นี่ดี แล้วก็โลโก้ก็เท่
นี่ Squadro
Squalot SW นะคะ SW นี่คือ Salt Water นะคะ
Water
เพราะฉะนั้นจบปัญหาที่ถามว่า
พี่ผมจะไปตกทะเลครับ
ได้ไหมคะ ได้ค่ะ รอกเพนส่วนใหญ่ตกทะเลได้ทุกตัวแหละ แต่ว่าอย่าไปหารุ่นเก่ามาก อย่างเช่น ซากัสเฟียสแบทเทิล
Battle อะไรอย่างเงี้ยนะ
5 ปีที่แล้วค่ะพี่ 5 ปีที่แล้วซากัสก็ลดจาก 2,500 เหลือ 1,900 เหลือ 1,600 เหลือ 1,700 ไล่เบอร์มาใช่ไหมแล้วทำไมเราไม่เล่นรุ่นใหม่
เล่นตัวปีล่าสุดไปเลยครับ
เล่นตัวปีล่าสุดดีกว่า มันสวยกว่า ไม่ใช่อะไรหรอก เขาก็พัฒนาน้ำหนักมันจะเบากว่าซากัสด้วย เนาะ
แล้วหมุนนะมันนิ่งเลยนะไม่แกว่งเลยเนี่ย
น้ำหนักมันเบากว่า ใช่ แขนเขินก็ดูแข็งแรงขึ้นนะคะ ถ้าเทียบกับซากัสนะ ดีไซน์ก็สวยกว่า แต่ถ้าเทียบกับเพนเพอร์ซุสก็อาจจะเป็นรองนิดนึง แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวรองเรือธงนะคะ นิดนึง ตัวรองเรือธงคือเขาปรับให้ราคามันซึบ
ซอฟหน่อยจะได้เอื้อมถึงสบาย
เหมือน iPhone SE อะไรอย่างเงี้ย พวกอย่างเงี้ยเขาก็จะไล่ลงมาหน่อยนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่เฮ้ยคิดว่าอยากจะได้รอกตกปลาสวายแบบ วาง งานเขื่อนหรืองานอะไรอย่างเงี้ยที 10 ชุดเขาก็จะจัดนะคะ
10 ชุด
เบอร์ 5,000 หรือ 6,000 ทีหนึ่ง10 ตัว ในราคานี้
เกินคุ้มครับ
เกินคุ้ม ซื้อ BG ยัง
โอ้โหบางคนไปหา
เกินนะ
BG มือสองตัว 3,000 4,000 มันไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้
โอ้ มันไม่มีประโยชน์นะ เพราะว่ามันเหมือนเอารอกบนรอกรถถังอะเอาง่ายๆ หนูก็ยังเก็บอยู่นะ แต่หนูไม่เอามาใช้เพราะเบรกมันเล็กเหลือเกิน
ใช่
เก็บชอบคลาสสิกนะคะ แต่เวลาเลือกใช้ก็เลือกใช้รอกใหม่ เวลามีปัญหาอะไรอะเราสามารถส่งบริษัทได้โดยตรง รอกเขามีประกัน นี่ ซื้อของกับร้านหาไทยหายห่วงนะคะ มีประกัน นี่ แกะกล่องเลยแล้วกันอกลูกปืนสเตนเลสเด้อ
Open box กันไปเล ย
Open Box นะคะ ก็จะมีไดอะแกรมมีประกันให้ ไม่ต้องไปวิ่งหาอะไรตามร้านเกิดรอกมีปัญหาอะไรนะคะ ส่งบริษัทได้เลย เนี่ย
ง่ายๆ
ง่ายๆเลย เก็บกล่องไว้นะคะ บางคนไปถึงซุกเมียนะคะ ทิ้ง
ก็เก็บใบประกันไว้ละกัน
อย่าทำอย่างนั้นเลย พับก็ได้พี่แกะ
พับแล้วซ่อนไว้ใต้เตียง
แล้วพับ นั่นแหละ
เอาเตียงทับไว้ก่อน
ใช้ไป 4-5 ปีเกิดอยากดูแลรักษาอะไรใดๆ อยากเปลี่ยนนู่นนี่นั่น ทักบริษัทได้โดยตรงนะคะ ส่งเข้าไปเลยนะ ไม่ต้องไปวิ่งหาตามร้านแล้วพี่เสียเวลา ส่งไปรษณีย์ไปเลย แล้วเราก็ไปตกปลาเอาตัวอื่นไปตกปลาก่อนรอของซ่อมเสร็จส่งมาให้ก็ได้ใช้แล้ว อันนี้พูดถึง รอกทุกตัวของอาบูแล้วก็เพนนะคะ รวมไปถึงไดว่าแล้วก็ชิมาโน่ด้วย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปวิ่งหาไหลแล้วนะเสียเวลา
ไม่ต้องวิ่งตามร้านแล้ว
ย้ำกันอีกทีนะคะ ขนาดเทียบเท่าเริ่มต้นนะคะ เบอร์ 3,000 BG 15 BG 13ขอโทษที BG 13นะคะ นี่ขนาดนี้นะคะ เบอร์ 3,000 นะคะ PENN Squall เบอร์ 3,000 นะคะ เท่ากับ BG 13นะ ราคา 1,790 นะคะ PENN Squall เบอร์ 4,000 นะคะ ขนาดเท่ากับ BG 15 นี่
แต่สวยกว่าเยอะ
แต่สวยกว่าเยอะเบากว่าเยอะนุ่มกว่าเยอะราคาก็ถูกกว่าเยอะเอาง่ายๆว่าซื้อตัวนี้2ตัวได้ BG ตัวหนึ่ง
ใช่และได้ใช้งานแน่นอน 100%
นะ ได้ใช้งานแน่นอนนะคะตัวนี้นะคะ BG 15ไม่ใช่ PENN SQUARON นะคะเท่ากับ BG 15นะคะเบอร์ 4,000 นะ 1,890 บาทนะคะแหมส่วนเรามาพูดถึงสายหน้าดินกันนะคะหรือว่าสายทะเลก็ได้นะคะนี่เบอร์15เบอร์50นะคะ PENN SQUARON เบอร์ 5,000 นะคะนี่ขนาดเท่านี้นะคะ นี่น้ำหนักมันจะน้อยนะน้ำหนักมันอยู่แค่530กรัมเองก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะคะแต่ราคาเบามาก ราคาอยู่ 1,990 นะคะสายคงสายเขื่อนใครที่ เล็งชิไว้ก็อาจจะเปลี่ยนใจได้นะคะเพราะว่าราคาเนี้ยหนูว่าสู้ชิสบายนะคะสู้ชิสบายแถมน็อปแต่งน็อปอีก500
ใส่น็อปแต่งให้เรียบร้อยครับ
ใส่น็อปมาให้ จับแล้วไม่เจ็บมือนะคะจับแล้วไม่เจ็บมือ มาเบอร์ 6,000 นะคะ เบอร์ 6,000 ก็ใส่กับ10 ฟุตเนาะอย่างที่บอกไปนะคะราคาอยู่ 2,090 บาทน้ำหนัก560 กรัมเท่ากับ BG 30 แต่ก็เบากว่า BG 30 เยอะมาก BG 30 หนักมากหนักกว่านี้เยอะพี่หนักกว่านี้อีก200 กรัมอ่ะหนูจำได้ว่าน้ำหนักมันเกือบครึ่งโลอ่ะ
โอ้โหไม่อยากกระตกเลยแหละตัวนั้นนะ
เคยเอาไปชั่งกิโลขายหมูอ่ะตัว BG 30 อ่ะ ไอตัว BG 60 อ่ะเคยเอาไปชั่งกิโลน้ำหนักโลเกือบโลอ่ะ
ล่อไปโลนะ
แล้วลองคิดดูดิถืออยู่ทั้งวันน่ะบางทีถืออัดปลาอยู่อ่ะโอ้โหอัดปลา30 โลแบบ เจอน้ำหนักลอกไปเป็นโลนี่ก็โหดอยู่นะเหมือนถือกระเป๋าเดินทางตลอดเวลานะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะได้มาไม่เยอะหรอกเท่านี้
แต่ว่านี่มันเป็นแค่ล็อตเดียวนะครับบอกไว้ก่อนของปีนี้เลยนะครับ
ล็อตเดียวในที่นี้คือมีแค่ล็อตเดียวนะคะไม่ใช่หมายถึงว่าล็อตเดียวแล้วจะมีมาอีกนะไม่มีแล้วนะมีแค่ครั้งเดียวนะคะราคาก็ตามนี้เลย
ใช่
บางทีพูดเยอะพูดเร็วไหมข้อมูลในหัวเยอะมากค่ะพี่นะเดี๋ยวเราก็จะรีบลงให้นะคะเพิ่งมาเนี่ยขนมาก็
ยังไม่ได้ขนไปเก็บเลยเนี่ยดูสิ
คิดดูดิยืนแบบ ได้ของปุ๊บแกะปุ๊บอะเห็น โลโก้อะ เห็นแค่โลโก้อะ ไม่ดูบิลนะตอนแรกเห็นแค่โลโก้กับดีไซน์อ่ะหนูคิดโห ตายแล้ว
2,500 อัพแน่นอน
ตายแล้วหนูสั่งรอกแบบจะมาช่วยโปรโควิดซะหน่อยตายแล้วโอ้พี่เขาเล่นเอารอกราคา 3,000 กว่าบาทมาให้หนูอีกแล้ว พอแกะดูบิล อึส อุทานเลยอะพี่อึสเพราะว่า
จัดให้เลย
เราจัดให้ในราคานี้นะคะ ของใหม่ทุกตัวพร้อมประกันนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นถ่ายจริงงดเชื่อ งดสแตนของจริงเท่านั้นนะคะแล้วอีก3 วันไอ้ของเหล่านี้มันก็หายไป
ระเหยเขาเรียกระเหย
ระเหยแบบระเหิดไปเลยอะพี่นะรีบสั่งกันเข้ามาวันนี้นะคะเพราะว่า บอกเลยว่าหาของยากปีนี้เป็นปีที่หาของยากนะคะไม่ใช่ว่าสั่งปุ๊บได้ปั๊บมีเงินแต่เขาไม่มีของให้ก็ไม่มีประโยชน์นะ
ใช่ถูกต้องตอนนี้อยู่ในยุคมีเงินแต่ไม่มีของครับ
ขาลอกมันหายอ่ะมีขา
นะมา เรียบร้อย
โอ้ยลูกค้าเยอะค่ะวันนึงอ่ะบางทีอาจจะตอบพูดแล้วเร็วไปนิดนึงนะคะต้องขอโทษด้วยแต่เดี๋ยวหนูจะลงรายละเอียดไปให้ที่ด้านล่างลูกค้าใหม่ๆขอความกรุณานะคะกดที่ชื่อคลิปนะคะที่อาจจะเพิ่งเห็นคลิปหนูหรือเพิ่งเริ่มติดตามนะคะไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องรีบโทรกันเข้ามานะคะดูคลิปก่อนแล้วฟังให้จบแล้วกดที่ชื่อคลิปเลื่อนลงมาอ่านที่ด้านล่างเราจะลงสเปคทุกอย่างพร้อมราคาให้นะคะอย่างชัดเจนส่วนใหญ่หนูลงทุกครั้งเลยไม่มีครั้งไหนไม่ลงเลยแต่ลูกค้าก็ชอบถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะ
แล้วค่อยตัดสินใจ
เพื่อความสบายใจคุณสามารถนอนดูได้เลยตีหนึ่งตีสองตีสามไม่ต้องโทรมานะคะหลับแล้วนะคะไม่ต้องโทรมาไม่รับสายนะคะตีห้าก็ไม่ต้องโทรมานะคะยังไม่ตื่น
ถูกครับ
ตีสี่ตีห้านี่ไม่ต้องโทรมานะคะพี่หนูไม่ได้ตื่นมาใส่บาตรนะคะยังไม่ตื่นนะคะดูคลิปแล้วดูรายละเอียดที่ด้านล่างใจจดใจจ่อใช่ไหมอยากสั่ง ทัก Facebook ทักไลน์ร้านหทัยฟิชชิ่งSukhumvit 85ทิ้งไว้ได้เลย
พิมพ์เอาไว้เลย
พิมพ์มาไว้เลยเอา PENN Squall spinning เบอร์กี่ตัว
อ่า
รวมราคาให้ผมด้วยค่าส่ง EMS 50 บาทต่อครั้งนะคะโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะแล้วข้อสำคัญนะคะร้านเราเพจเรามีแอดมิน5คน ไม่มีการทักหาลูกค้าก่อน นะคะใครที่โดนทักไปไม่มีนะคะลูกค้าจะเป็นคนทักเข้ามาทุกคนนะคะเพื่อกันมิจฉาชีพนะคะพี่ของเรามีเพจแท้นะคะไม่ต้องห่วงมีหน้าร้านแท้นะคะไม่ต้องห่วงเพื่อช่วยเหลือลูกค้าทุกคนนะคะ สั่งกันเข้ามาเองด้วยตัวเองเลยดูเองดูสเปคนะคะไม่ยากทุกอย่างหนูพูดตามแบบบ้านๆเลยพูดเหมือนหนูแบบก็ซื้อเนี่ยแหละเวลาหนูใช้หนูก็ดูรอกอย่างนี้นะคะไม่ดูเลยมันเยอะมากหรอกดูแค่ว่ามันสวยไหม มันสวยไหมมันหมุนลื่นไหมมันดีไซน์ได้ไหมสเปคได้ไหม แบรนด์น่าเชื่อถือไหมมีประกันไหมและราคาเรารับไหวไหม
รับไหวไหม
นี่คือสุดของสุดแล้วค่ะที่เหลืออย่าไปคิดเยอะกว่านั้นไปตกปลากันดีกว่านะเพื่อความ
ใช่ถูกต้อง
มีความสุขกับการตกปลาเราก็ต้องไปตกปลานะคะจะสบายใจกว่าพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะเรามีแอดมิน5คนนะคะตอนนี้พักกลางวันอยู่ก็ สั่งกันเข้ามาพิมพ์ชื่อรุ่นจำนวนให้เรียบร้อยเพราะทุกคนเขาจะได้แบ่งสต็อกไป ถ้าเกิดคุณทักมาแล้วไม่แจ้งรายละเอียดว่าจะสั่งอะไรคุณก็จะโดน rerun rerun ก็คือ run ใหม่ พอเขาถามว่าเอาอะไรครับพี่พี่ก็จะ run โดน run ที่ไปอยู่ข้างบนน่ะกว่าเขาจะกลับมาตอบพี่อีกอ่ะมันอาจจะหมดแล้วก็ได้นะเบอร์ที่เราจะเอาอ่ะเพราะว่าสั่งกันเยอะจริงๆนะคะอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเบอร์ 4,000 กับ 6,000 เนี่ยคนละ4ตัวก็มีคนละ5ตัวก็มีเบอร์ 6,000 เนี่ยหนูเจอคนละ10ตัวก็มีนะคะมีนะเพราะว่า
โอ้โหสายเขื่อนเนี่ยจัดกันแบบ
สายเขื่อนน่ะเขาจัดกันนะคะครั้งที่แล้วลงเพน Pursuit นั่นน่ะ เขาจัดกันนะคะ เบอร์ 5,000เขาเอาไปลงเขื่อน PENN Pursuit เบอร์ 5,000 มันก็จะตัวเท่ากับเบอร์ 6,000 ของตัวนี้แหละ นะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่อยากได้นี่ก็เล่นงานเขื่อน หรืองาน ตีทะเลชายฝั่ง surf อะไรอย่างเงี้ย
งาน surf งานชายฝั่ง
และแต่ยังไม่อยากจัดรอก surf ของจริงที่มันราคาแบบตัวละ 4-5,000 จริงๆ ราคา 5-6,000 นี่คือเริ่มต้นของเขาเลยนะ แต่เรามาจัดตัวนี้ได้นะคะ ในราคาน่ารัก ราคาน่ารักนะคะ ราคาตามนี้นะคะ 2,090 บาทนะคะ โอ้โห ปีโควิดนี่ถ้าได้ของมาก็อยากให้ลูกค้าจริงๆนะ มัน ดีไซน์สวย คุ้มค่า น่าค้นหา นะคะ โอเค ไปกันดีกว่า แอดมินโวยวายแล้ว พี่เมื่อไหร่จะมาเคลียร์สต็อกให้หนู ตัดสต็อกทุกวันนะคะ ใครทักเข้ามาสั่งเข้ามาแล้วไม่โอนเงินภายในอีกวันหนึ่งนะคะ หนูตัดให้คนอื่นเลยนะคะ ถ้าใครที่ยังแบบ เอ้ย พี่ผมจะ 2-3 วันได้ไหมแจ้งไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดยังไม่สะดวกโอนมัดจำได้นะคะ ตัวละ200 บาทก็ได้นะคะ เราหักเก็บของให้ถึงสิ้นเดือน แต่อย่ามาแบบพี่ผมจะเอาชัวร์นะ แต่ตอนนี้ผมไม่มีเงิน หนูขออนุญาตนะคะ คนต่อคิวอีกเยอะจริงๆ คือเราก็ต้องรักษาคนอื่นด้วยเนาะ เพราะว่าบางคนน่ะเขาวิ่งมาจากชลบุรี
อย่างเมื่อเช้านี่วิ่งมาจากแถวพัทยาเลยนะครับ
วิ่งมาจากพัทยาอย่างเงี้ย แล้วมาเจอคนติดจองแบบ ไม่มาสักทีอย่างเงี้ย หนูตัดนะคะ หนูขออนุญาตตัดนะคะ เพื่อความสบายใจ เพราะว่าสงสารนะคะ บางคนมาไกลจริงๆ เขาอยากได้ของนะคะ กำเงินมาเลยอะแต่โดน อย่างนี้นะคะ มันก็ไม่โอเคนะ เราเก็บให้เฉพาะคนที่โอนมัดจำเท่านั้นนะคะ แล้วก็คนที่สะดวกโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่า ร้านเราส่งทุกวัน มันเข้ามาวันละเท่านี้ค่ะพี่ มันก็ออกไปวันละประมาณเท่านี้ค่ะ ทุกวัน นะคะ ถ้าใครยังไม่นี่ก็ติดตามหน้าเพจ Facebook หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 ก่อนได้นะคะ เราก็อัปเดตกันทุกวันนะคะ เรื่อยๆอ่ะลูกค้ามาอีกแล้วรถใหญ่ด้วย
ไป
สวัสดีนะคะ ไปก่อนดีกว่านะ อย่าลืมนะ รายละเอียดราคาตามนี้นะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ที่ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ